กับสำบายดีสำบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อนเนาะ มื้อนี้ก็ เป็นมื้อที่ บ่คาดบ่ฝันว่าสิได้มาโผล่อยู่พี่พี่น้องเอ๋ยเนาะ ค่ำมากำลังเข้านอนพี่น้องเอ๋ยเนาะเจ้ชายพี่น้องเอ๋ย กับพระพุทธเนาะมาสู่มาบุญเฮือนหินเพิ่นว่าพี่น้อง ไปสู่ไปเพิ่นว่าพี่น้องเอ๋ยเนาะเฮาก็พากันมาพี่น้องเอ๋ยโอ้
วิวงามงาม
ป้าโอ้ เออทางผู้ไก่อยู่ทางน่ะ แม่น้องเดือนหวีผมบ่ทันได้แล้วซ้ำพี่น้องเอ๋ย
มีคนพวก
เดี๋ยวสิพาเบิ่งเลาะเบิ่งงานพี่น้องเนาะ ปราสาทเฮือนหินพี่น้องเอ๋ย ของปีสองพันยี่สิบห้าพี่น้อง หรือว่าเดือนนี้ อันมื้อเพ็ง สิบห้าค่ำเดือนสามเลยเนาะเดือนนี้เนาะ
แม่เมื่อเดี๋ยวบ่ได้เพลงเมื่อสิบสี่ค่ะ
เออสิบสี่ค่ำเดือนสามเนาะ มื้ออื่นเนาะ
มื่อสิบห้าร้อย
เออ
บุญมันมีอยู่สามมื้อสามคืนมีสิบสามค่ำสิบ
ก็เป็นหมู่ อืม บ่เห็นหน้าคนดอกเฮ้ยข้อยเว้าไปซื่อๆดอกอันนี้ก็ได้ <laughs> บ่มันยังมืด
คุณนะถ่ายบรรยากาศอยู่งาน
ตอนนี้ก็มาฮอดงานแล้วพี่น้องเอ้ย
ไอ้เก็บตัวลื่นอันนี้บ่ลื่นเท่า
เนาะ ทีมงานเฮาพี่น้องเอ้ย เจ๊สาย
พาลูกมาเที่ยว
<laughs>
แล้วมาย่างเบิ่งพี่น้อง
แม่น เข้ามาฮอดงานแล้วคนหลายอยู่พี่น้องเอ้ย
เปิดแฟลชในท้ายคลิปนะ ถ้ากันมาเปิดแฟลช
<laughs> นี่พี่น้องเอ้ย ลืมเปิดแฟลชเนาะมันก็อยากมืดแหน่จักหน่อยก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย โอ้ นี่ก็เป็นรอบหนึ่งปีพี่น้องเนาะเพิ่นจัดมาทุกๆปีทุกๆปีพี่น้องเอ้ย สำหรับงานบุญปราสาทเฮือนหินนี่แหละพี่น้อง ตอนนี้เราก็ เริ่มเข้ามาภายในงานแล้วพี่น้อง นี่เนาะสำหรับเครื่องค้าของขายก็สิประมาณนี้เลยพี่น้องเอ้ย บ้านเราเนาะ ปิ้งปลาหมึกย่างพี่น้องเอ้ย
เออแม่นอยู่ไหนเนาะ เอาน้ำลายแตกนะมัน
น้ำลายแตกเลย <laughs> นี่แค่ห้านแรกได้ดิ <laughs>
เอาละมาก่อนไหมเท้า โตหนึ่งแล้วนะ โมเมนต์บานไหน ถ้าจะพูดกับต้นทางที่มันเป็นยัง
เลาะเบิ่งอีกซะก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นว่า เพราะว่าหากะพ้อร้านเดียวเนาะร้านปลาหมึกเทื่อมันมีร้านที่แบบว่า เฮ็ดให้เราน้ำลายไหลกว่านี้พี่น้องเอ้ยเราก็สิแวะเนาะ โอ้
คือเปิดแดนแต่หัวแรงนะ
<laughs> โอ้พี่น้องเอ้ย
มา สามชั่วโมงกับเมื่อเลยพี่น้อง
<laughs> มาบ่เด็กเนาะ
มายางอยู่
อ่า พี่น้องเอ้ย ตอนนี้คนย่างมาเฮาก็ นี่พี่น้องเอ้ยสำหรับเครื่องอาหารเนาะภายในงานพี่น้องป๊าดโธ่ หลายแห่งหรือห่านนี่พี่น้องเอ้ยพวก ถ่ายเบิ่งซื่อๆพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่ได้ซื้อของเขาเจ้าเนาะข้าออกมาจากสิซื้อพี่น้องเอ้ย นี่ <coughs> มาเบิ่งทางด้านนี้พี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นอันร้านอันอันนั้นบ่จักปุ้ยหมูกระทะบ่จักนี่ บ่แม่นบ่
เมื่อจังเบิ่ง
โอ้ บ่แม่นสไตล์ สไตล์เฮามันต้องผายผูกแขน <laughs> นี่แหละพี่น้องเอ้ยรถน้อยๆนี่แต่ว่าแต่ยังน้อยนี่บ่มีโอกาสได้เฮ็ดชื่อเล่นพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ก็คือรถบังคับน้อยๆนี่พี่น้องเอ้ย โอ้พระพุทธสนใจนาฬิกาบ่เนาะพี่น้องเอ้ย
ขายได้เลย สามแสนหก
สามแสนหก
รับรับประกัน
ห้าร้อยกว่าบาทพี่น้องเอ้ย
กันน้ำได้ป่ะ ว่าจะ ว่าพื้นว่าทานมาเลยเขา
เพิ่นสนใจนาฬิกาหลุยว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ เพิ่นเปิดเพลงแดนพี่น้องเอ้ยเนาะ เว้าก็บ่ค่อยได้ยินปานใดก็ อันนั้นไปนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่ว่าชมภาพบรรยากาศไปนำกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ถึงสิบ่ได้เว้าก็เบิ่งภาพเอาพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องตอนนี้เฮาก็ เข้ามาใกล้งานแห้งแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะคือใกล้ระวงแล้วพี่น้องเอ้ย ส่วนปราสาทเฮือนหินก็อยู่ต่อหน้านี่แหละพี่น้องเนาะ ถ้าเบิ่งพี่น้องถ้าว่าเฮาย่างเข้าไปฮอดเฮาก็สิถ่ายให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นสีสันในงานพี่น้องเอ้ยเนาะ เขาเอิ้นว่าไก่ตกค้อนพี่น้องเขาชวน มีเด็กน้อยหุ่มเต็มอยู่นี่พี่น้องเอ้ย
กินเก่ง
ตอนนี้มาพ้อไข่นกกระทาพี่น้องเอ้ยเนาะ ถุงละสามพันพี่น้องเอ้ย
เอาอีกหนึ่งดอก
อ๋อจนเต็มหม้อพี่น้อง ให้ Mẹ Nong Duan จ่ายให้พี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอด ปราสาทเฮือนหินแล้วพี่น้องเอ้ย พู้นเนาะทางด้านเทิงพู้นพี่น้องเอ้ย ถ่ายรูปดู นี่ก็เป็นทางขึ้น หอปราสาทเฮือนหินพี่น้องเอ้ยเนาะ
ภาษาเทือนหินบ่แม่นฮอภาษา
ปราสาทเฮือนหินซื่อๆบ่ บ่มีคำว่าหอเนาะ มีแต่ว่า ตำนานแต่เก่าแต่ก่อนเพิ่นก็สร้างยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้เนาะ เพิ่นไปสร้างหม้องอื่นก่อนเนาะ อยู่นี่ก็เลยบ่เสร็จสิ้นเนาะมันก็เลยได้แต่ส่ำนี้พี่น้องเอ้ยได้แต่ฐานว่าซั่นซะ
มันก็มีตำนานของมันเด้
อ่า บัดนี้เราก็สิย่างเลาะออกเนาะพาทุกคนเข้ามาเบิ่ง ว่าหอปราสาทเอิ้นเอาเว้ยว่าผิดพี่น้องเอ้ย ปราสาทเฮือนหินเนาะเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องก็คือตามนี่เลยพี่น้องเอ้ย ก็มีแต่ตีนเนาะหรือว่าฐานทั้ง ลุ่มก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ทันได้เป็นนั่นน่ะเนาะ ก็มีแต่ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย แล้วก็สิย่างออกไปพี่น้องเอ้ย นี่แหละพี่น้องเอ้ย วงดนตรีที่ ดังไปฮอดบ้านเฮาเนาะก็คือวงนี่แหละพี่น้อง
พอน้องเดือนสิยิงปืนพี่น้องจ้า ค่ายิงเป็นเงินไทยก็คือยี่สิบบาทบ้านเฮาก็คือสิบสองพันกีบ
โอ้ดีเจโจ จับเป็นมันเลยนะ
อุ้ย ก็บ่ยิงอันน้อยมันจังตก อ้าว ว้าว <laughs> อีหยัง มันบ่ไป มันไปได้ไหน ลมบ่แห้งบ่ อ้าว เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา <laughs> อ้าว ของเพื่อนสิได้จักอันสาวบาท <laughs> ขวดเท่าไรเอ้ย
ฮะ
ขวดเท่าไร
โอ้โห
ขวดสิบสอง
กินเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้คือกินได้แท้เนาะ บ้านมา
จักดอกก็ยิ่งนะ
หก
หกดอก
ดอกหนึ่งพาดพี่น้องเอ้ยมันออกรูดมือ
ตกอันเดียว
เออตกมัน
พลาดหาดอกแกว่าพลาดดอกหนึ่ง พลาดหาดอกได้ดอกเดียว อาคลิปนี้ก็ลาแล้วพ่อแม่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องเดือนหน่อยเด้อผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านเนาะจะได้กับพ่อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องจาก กราบสบายดี